เคยล้างมาหลายรอบแล้วไอ้คราบปูนแบบนี้ล้างเท่าไรก็ล้างไม่ออกสักทีล้างไปล้างมาสองปีผ่านไปแล้วครับผมพี่ท่านนี้ก็นำมาให้เราออกนะฮะติดทนนานถึงสองปีเอาออกภายในสองชั่วโมงคุณลองดูภาพนะฮะคิดว่าฉีดน้ำแรงดันสูงจะออกหรือเปล่าคิดว่าใช้เล็บแคะจะออกหรือเปล่าเปล่าเลยฮะไม่สะเทือนเขาสักนิดหนึ่งน้องปูนมันติดแน่นเสียเหลือเกินแบบนี้คุณพี่ก็รับไม่ได้นะฮะเราก็ทำการไปเอาน้ำยาในห้องออกมาการฉีดออกตอนแรกคิดว่าจะออกง่ายไปฉีดมาน้องปูนของเราไม่สะดุ้งสักนิดเลยนะฮะโอ้ยรับปากคุณพี่ไว้แล้วด้วยมาถึงมือเคคาแคร์เต่าบินไม่ออกไม่ใช่นะฮะเราก็ต้องพยายามหาวิธีแก้ไขปกตินะครับผมฉีดปุ๊ดปุ๊ดเช็ดปั๊บออกปุ๊ดเลยนะครับผมพอเจออันนี้เขาเรียกว่าของจริงคุณพี่เก็บไว้ให้ผมนี่ของจริงเขาคิดว่าร้านเคคาแคร์เต่าบินนั้นของจริงเล่นผมเสียหัวหมุนไปเลยนะฮะเราก็พยายามแก้ไขฉีดไปเรื่อยๆพยายามเช็ดไปเรื่อยๆอย่าออกแรงเยอะจนเกินไปนะฮะไม่อย่างนั้นจะทำให้เกิดรอยได้ครับผมคราบปูนมาติดที่ผ้าเยอะแล้วเปลี่ยนชายผ้ามั่งนะฮะอย่าไปย้ำเช็ดอยู่ที่เดิมไม่อย่างนั้นจะทำให้เกิดรอยได้ครับผมข้อระวังน้ำยาก็เยอะพออยู่แล้วมาระวังผ้าอีกต้องมาระวังเป็นรอยอีกต้องมาระวังเวลากินข้าวพนักงานอีกไปทำมาเที่ยงซะแล้วพนักงานขอตัวไปกินข้าวก่อนพอเรากลับมานะฮะงานยังไม่คืบหน้าขึ้นเลยถามว่าใช้เครื่องขัดได้ไหมผมก็ไม่เคยนะฮะถ้าใช้เครื่องขัดใบน่าจะเสียฟรีนะครับผมอาจจะทำสีหลุดก็เป็นไปได้อาจจะทำให้รอยเยอะกว่าเดิมก็เป็นไปได้เพราะคราบปูนนะฮะมีเม็ดหินเม็ดทรายผสมอยู่ถ้าเราทำการใช้เครื่องมาขัดมันหมุนเป็นวงกลมใช่ไหมฮะมันหมุนรอบจัดรอบสูงมากถ้ามันเป็นรอยเราก็จะแก้ไขได้ยากมากๆครับผมนี่แหละใช้สูตรนี้แหละสูตรของผมเองนี่แหละถึงจะใช้เวลาหน่อยยังไงคุณพี่เขาก็ต้องรอเพราะว่าเรารับปากไปแล้วนะฮะว่าเราทำได้เราก็คิดว่ามันออกง่ายอะเนาะเราก็คิดว่ามันเหมือนที่เคยผ่านมาไม่เหมือนเลยสักนิดนึงนี่แหละทำคลิปโชว์พาวไว้เยอะพวกพี่ๆเขาเอารถมาลองของกันเป็นแถวเลยผมชอบครับผมงานแบบนี้งานยากๆแบบนี้อยากเจอบ่อยๆครับจะได้ปรับปรุงพัฒนานะครับผมจะได้รู้ให้ทั้งหมดไปเลยไอ้คราบแบบนี้คราบแบบนั้นไอ้คราบแบบไหนเอาออกอย่างไรดูนะฮะออกมาเป็นแผ่นประมาณนี้เลยมันจะเกินเลเวลอะนะพี่นะปกติมันจะสลายเหมือนปูนที่เทใหม่ๆเลยนะฮะแต่อันนี้น้องปูนของเราหลุดมาเป็นแผ่นเลยดีนะฮะสีไม่หลุดมาด้วยถ้าสีหลุดออกมานี่เรียบร้อยรอบนี้ทำงานฟรีอีกแล้วเราแต่ช่วงหลังๆนะฮะยังไม่เคยทำงานฟรีเลยมีงานยากกว่านี้ไหมฮะหยอกๆครับผมถ้ามีก็ลองมาปรึกษาได้นะครับผมแต่ถ้าปรึกษาในโทรศัพท์ปรึกษาในแชทอาจจะไม่รับปากนะฮะผมแนะนำมาคุยกันที่หน้างานดีกว่าแต่ถ้าใครอยู่ใกล้อยู่ไกลเอาเวลาที่คุณสะดวกผ่านไปผ่านมาดีกว่านะฮะผมอาจจะทำไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับผมไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังกับผมเยอะจนเกินไปนะฮะผมก็เก่งเป็นเหมือนกันนะครับผมเจองานยากๆมือก็สั่นนะฮะพอเอาคราบปูนออกเสร็จแล้วลูกค้าก็บอกว่าโอ้โหสุดยอดเลย
คุณ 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 ทำ ฉีด โอ้ มา พอ ก็ ต้อง แล้ว เวลา ทำ พอ ผม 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 ว่า ไอ้ แต่ถ้า ผม ลุก
มีโปรอะไรแนะนำพี่หรือเปล่า โปรตัวเดิมเลยครับผมที่ลงใน TikTok อ่ะ จัดเลยไหมพี่ ตอนนี้กำลังเซียน ทีมงานของเราเซียนมากเลยตอนนี้ ฝนก็ดันมาตกทุกวันเลย รถล้างไม่มีจะเข้า งั้นเอาอย่างนี้ไหมพี่ เอาโปรโมชั่นตัวนี้ไปเลย ผมรับรองว่าสุดคุ้มจริงๆ คุณพี่ดูวิธีทำพร้อมไปกับผมเลยดีกว่า และคุณจะรู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่า สิ่งที่ผมทำให้คุณนะฮะ ไอ้โปรโมชั่นเคลือบแก้วเนี่ย มันง่ายหรือเปล่า มันยากหรือเปล่า ดูไปพร้อมกับผมเลย และวิเคราะห์ไปกับผมเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ครับผม
วิธีการลูบดินน้ำมันต้องเอามือไขว้หลังแบบนี้ด้วยนะครับ ถึงจะถูกวิธี
ถูกวิธีใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาผมก็ข้ามขั้นตอนมาเลยครับนะตอนนี้ อันนี้ก็จะถ่ายกล้องแบบกอไวเร็วจี๋ไปเลย เร็วพลังแสง ดูกันไวดูกันทันไหมฮะ อันนี้ก็จะลงน้ำยาขัดหยาบโดยใช้ใบเขียว ใบตัวนี้ก็ใบหยาบค่อนข้างหยาบหยาบมากๆครับผม แต่ก็ไม่หยาบที่สุด หลังจากนั้นเราก็ลงน้ำยาชักเงาโดยใช้ใบละเอียดนิดนึง ตัวนี้ใบก็ไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่และก็ไม่ค่อยนิ่มสักเท่าไหร่ พอเราขัดออกเสร็จแล้วเราก็มาแปรงฝุ่นออก แล้วก็ทำการเป่าฝุ่นออก พอเป่าฝุ่นออกเสร็จแล้วก็ออกจากห้องเคลือบแก้วไปสักแป๊บหนึ่ง ไปฉี่ไปทำธุระให้เรียบร้อย แล้วก็ไปเตรียมน้ำยาเคลือบแก้วมันลุยกันได้เลยครับผม การเคลือบแก้วนะครับผมแบบนี้ถูกวิธีนะฮะ ถ้าถูวนๆผิดวิธีครับ เมื่อก่อนมีคนมาคอมเมนต์นะ เคลือบแก้วถูวนๆไม่ใช่เหรอ คุณคิดผิดแล้วนะมันเคลือบสีพี่น้องครับ แบบนี้ครับผมเขาเรียกว่าเคลือบแก้ว ทาแบบนี้นะครับผมทาอย่างใจเย็นระมัดระวังฟองน้ำมันร่วงด้วยนะฮะ ถ้าร่วงต้องเปลี่ยนใหม่เลยครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็เลยเอาเครื่องอบอินฟราเรดที่บ้านมาเคาะฝุ่นหน่อย เพราะว่าฝนตกรถลูกค้าจะออกไม่ได้ถ้าเราไม่เคลือบอินฟราเรดนะฮะเขาเรียกว่าอบอินฟราเรดนะครับผม อาจจะพูดไม่ชัดนะครับผม พอเราอบไปอบมาอ้าวหลอดกลางขาดซะแล้วไม่ได้ใช้นานนะครับผมเก็บที่บ้านไว้ฝุ่นเกาะ เมื่อก่อนมันก็อยู่ที่ร้านนะฮะ เวลาลูกค้าเคลือบแก้ว ตัวโปรชุดใหญ่ๆเซ็ตที่แก้วมันแห้งยาก เราต้องใช้เครื่องอบอินฟราเรดนะครับผม แต่ไอตัวโปรโมชั่นนี่แก้วมันแห้งไวเสียเหลือเกิน ใครซื้อไปก็เช็ดระมัดระวังด้วยนะฮะ เช็ดไวๆหน่อยทำไมเครื่องนี้ไม่เอาเก็บที่ร้านใช่ไหมฮะ ก็เก็บไว้ที่ร้านครับผม เฉพาะหลอดไฟนะฮะ ขามันเก็บที่บ้าน เอาไว้ทำที่โยนบาสนะฮะ เพราะช่วงนี้ลูกกำลังเห่อกีฬาเลย งั้นคลิปนี้ผมก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม เดี๋ยวผมไปดูกีฬาก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จุบุจุบุ